ค่ะเห็นหนุ่มณเดชน์ว่าหล่อแล้วนะ
ค่ะ
คนนี้ก็หล่อเหมือนกันแต่พ่วงด้วยลูกอีกสองนี่หนุ่มนิวชัยพลนั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่าหลายคนคิดถึงแล้วหายไปไหนคะคุณพ่อจ๋า
โอ้ อืม
เลี้ยงลูกจนลืมงานแสดงหรือเปล่าเจ้าตัวเนี่ยเล่นหายจากหน้าจอไปยาวๆเลยค่ะไปทำหน้าที่คุณพ่อลูกสองนะคุณผู้ชมเจ้าตัวบอกว่าช่วงเวลาปีกว่าๆที่หายไปนี่นะก็คือรับหน้าที่คุณพ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเป็นช่วงเวลาคุ้มค่ามากแล้วก็มีความสุขมากได้อยู่กับครอบครัวเนาะได้เห็นพัฒนาการของลูกในแต่ละวันค่ะแล้วก็ในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลาเนี่ยคือเด็กเนี่ยเขาพัฒนาการทุกวันทุกวันนะก็เลยฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ค่ะบอกว่าเงินเนี่ยมันก็สำคัญจริงๆแต่ว่าเวลาที่มีให้ลูกเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันอยากให้ทุกคนแบ่งเวลาให้เหมาะสมนั่นเองค่ะแต่ว่าตอนนี้พร้อมแล้วนะคะพร้อมกลับมารับงานแสดงแล้วค่ะผู้จัดเอ่ยซีรีส์เอ่ยผู้จัดหนังท่านไหนเห็นว่าบทบาทนั้นเหมาะกับนิวติดต่อมาได้เลยเพราะว่าตอนนี้ถึงเวลาปั๊มเงินให้ลูกใช้แล้วจ้า
ค่ะ อุ๊ยลูกเขาน่ารักเนาะ เอ็นดูอะ อืม อุ๊ย อืม อืม
ก็รับงานครับรับงานครับรับงานครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าต้องบอกว่าอันนี้มีมีความคิดจริงๆเลยว่าไม่ว่าจะเป็นหนังหรือซีรีส์หรือละครอะไรเงี้ยต้องเป็นบทที่เรารู้สึกสนุกด้วยเรา enjoy ด้วยแล้วเราอยากจะเต็มที่กับมันด้วยแอบแอบแอบเลือกนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็อยากทำงานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่แล้วก็แล้วก็น่าจะรับทีละเรื่องทีละทีละทีละโปรเจกต์เหมือนเดิมครับผมจะเอาเวลาจากสิ่งที่เรารักมากๆไปเนี่ยก็ต้องเป็นสิ่งที่เรารักแล้วก็อยากทำออกมาให้ดีเช่นเดียวกันครับผมก็ฝากนะครับรับงานแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็สามารถติดต่อกันมาได้ทั้งงานเดี่ยวงานคู่งานครอบครัวรับหมดครับผม
นะคะ
ชัดเจนไหม
ค่ะ
สัมภาษณ์ทีเดียวขายแพ็กเกจยกครอบครัวเลยเออ
จริงนะคะ ลูกเขาน่ารักมากนะคะ
ค่ะ
อะ